สวัสดีครับ พบกับผมบ่าวเคน สาวติ๊ก อีสานพอกะเทินครับ
สวัสดีจ้ะพี่น้อง
หลังจากที่กินเมนูทะเลเรียบร้อยแล้ว ก็พากันออกมาหาอยู่หากิน
กันต่อ
กันต่อนะสาวติ๊กเนาะ
จ้า
หาเมนูแลงหรือว่าเมนูตอนเย็นครับ
มื้อเย็น
มื้อเย็นของเรา
นั่นก็คือ
พากันมาเบิ่งหน่อไม้
หาหน่อไม้ไปแกงจ้ะพี่น้อง
หลังจากที่น้ำลดแล้วก็เลยพากันมาเบิ่ง
นะ คราบน้ำ
2-3 วันที่แล้วมาบ่ได้เลยเพราะว่าน้ำครับ
แม่น
น้ำเต็มไปเลย
เอาไปแกงใส่เห็ดปวกจ้ะพี่น้อง เห็ดปวกสาวติ๊กยังอยู่เลยในตู้เย็น หน่อไม้ก็คือสิโอบไปด้วยขี้ตมหรือขี้โคลนเนาะ เพราะว่าก่อนหน้าคือสาวติ๊กว่าหั่น บ่าวเคนว่าอะไรจ้ะ
มีคราบน้ำเนี่ยแน่นหมดเลย
น้ำท่วม
ขึ้นมาถึงนี่เลยที่น้ำจากคลองที่เพิ่นอยู่ข้างล่าง ขึ้นมาถึงข้างบนนี่น้ำไหลครับ ที่มีหน่อไม้ให้เราอยู่บ่ สาวติ๊กค่อยๆเดินเด้อ
โอ้ย สาวติ๊กเสียวเด้
ลื่นเด้อ
เสียว มันมื่นได้ขี้ตมนี่ค่ะ เวลาย่างค่ะ
ทางนี้
ดอกจับมือเมียเว้ย
นั่น
แต่อ่าง โอ้โห แน่ใจนะบ่าวเคนว่าสาวติ๊กสิบ่ โอ้ บ่าวเคน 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 น่ะ น่ะ มันมื่นอีหลี โอ้ย ไอ้ มันมื่น มันมื่น
มันมื่น
พี่น้อง ไปเจอกันอยู่ซุมนะไหม
มื่น มื่น มื่น
สาวติ๊กบ่อยากให้ บ่อยากพาพี่น้องกิ้งหลายรอบพุ้นนี่ ขนาดรองเท้าบูท
เท้าโอเคยังมื่นเลย
เอา เดี๋ยวไปเจอกันอยู่ซุมหน่อไม้จ้ะ
โอ้ย
ไอ้ยังบ่าวเคน
ไปไม่รอสักคำเลย
กิ้งกะล็อกกะล็อกลง พี่น้อง สุมหาสาวติ๊กลงบ่ได้ บวกกับบ่าวเคนลงย่างเบิ่งเลย มันบ่มีหน่อน้อยจ้ะ สุมหาบ่าวเคนเลยย่างมาสุมพี้แล้วเอ้ย สาวติ๊กว่าอ้อมมา อ้อมมา อ้อมมาพี่ โดยที่บ่ต้องลงไปข้างล่างจ้ะ เอามาเบิ่งสุมนี้ มีหน่อนึงบ่าวเคนว่า
เอาใหม่ เด้อ
มีคนมา มาหาเรื่อยๆเนาะ อันนี้ฮอยตัด เพราะว่ามื้อหั้นหายังหน่อใหญ่หน่อนึงเด้ เฮาบ่ได้เอาเนาะ มามื้อนี้เพิ่นเอาเลยจ้ะ ไผ่ตรง เฮ็ดกับไปส่องเบิ่งละมือนี่บ่ออกพี่น้องเอ้ย
พอดีแกงเลย
แม่นจ้ะ ซุมนี้เดี๋ยวบ่เคนข้างๆกันนี่มีบ่
นี่จ้ะ
หมายลับเห็ดละโงกไปส่องเบิ่งแต่เช้าเลย บ่ออก เบิ่งซุมนี้ มีไหมเอ่ย น้ำท่วมทั่วปัดนี่พี่น้อง ทางภูคาบที่ต้ม น้ำหลายแฮง มืออะไรจ้ะ มือเราไปยกยอกันค่ะ
โอ้ยมีหน่อนึง
โอ้บอกเขียนว่ามีหนอนนึง อยู่ไสสติ๊กต้องเข้าทางใด
นี่ฝั่งนี้
พี่น้องหนอสูงกะ อีหนอหนึ่งก็เป็นลำเลยเป็นต้นเลย
โอเคตัดเลยนะ
ตัดเลยจ้ะ ถ้าว่าสติ๊ก ถ่ายพี่น้องเบิ่งบ่เห็นกะบ่เคนก็ตัดเลย ถ่ายพี่น้องเห็นน้ำบ่ได้อีหลีเด้ พวกอยู่ฝั่งผูลงบ่ได้จ้ะมันมืด เดี๋ยวให้บ่เคนตัดขึ้นมาเลยพาพี่น้องปอกเธอเดียวนะบ่เคนเนาะ
จ้า
ได้แล้วโอ้พอดีแกงเลย
โอเคสองหน่อ
สำนี้ก็พอเผื่อเครื่องอีกเต็มหม้อ แกงกินหลายคนยามแรง
นี่
เอา ปอกเลยปอกเมื่อเลยใส่ตะกร้าเมื่อเลย
สองหน่อ ดีเก่ง
ได้กินเบิดปีอยู่ภาคใต้นี่ หน่อไม้สดนี่เนาะบ่เคน
แม่นจ้ะ
ไผ่นึ่งบ่ออกก็ไผ่นึ่งออกจ้ะ พี่น้องถามมาหลายต่อหลายคนว่าบ่เคนสติ๊กอยู่ไส อยู่จังหวัดกระบี่จ้ะพี่น้อง บ้านเกิดบ่เคนอ่างทองสติ๊กนครพนมอำเภอโพนสวรรค์บ่เคนอำเภอเมืองอ่างทอง ปัจจุบันมาอยู่กระบี่จ้ะมาทำงานพี่น้องทำงานรับจ้างทำสวนสวนปาล์มนี่แหละจ้ะตัดปาล์ม ทาง หญ้าใส่ปุ๋ยอะไรก็ว่าไปเกี่ยวกับงานสวนนี่แหละจ้ะ มาอยู่จะเกือบจะ20 ปีเลยนะบอกเคนเนาะ
ครับผม
มาตั้งแต่พ.ศ. 47จ้ะพี่น้อง เป็นเวลา16-17 ปี ก็อยู่น้ำกันมากับพ.ศ. 47จ้ะ
ครับอยู่น้ำกันก็พากันมาอยู่ใต้นี่แหละ
แม่นจ้ะ อยู่โรงงานอยู่สมุทรสาคร2-3 เดือนได้บอกแล้วก็ย้ายมาอยู่ใต้เท่าคู่มือนี้เลยจ้ะมาอยู่อำเภอปลายพระยาจังหวัดกระบี่ ปัจจุบันมีลูกด้วยกัน1 คน ส่วนน้องอิวหันลูกติดสาวติ๊กจ้ะ บอกเคนได้เรือพ่วงไหมเนี่ย <laughs>
เป็นจังไดเนาะแบบนี้
เดี๋ยวสติ๊กตัดเองก็ได้จ้ะ บ่าวเคนปอกเลย บ่าวเคนกะระยะบ่ถืกพี่น้อง เป็นป่องๆ บ่สิตัดบ่ถืก ตรงใดยังไง
เป็นตะปอก
เป็นตะปอก บ่าวเคนคือตามชื่อพี่น้อง อีสานพอกะเทิน ที่มาคือได้สาวติ๊กเมียคนอีสาน สำเนียงก็เลยปนอีสาน จะเป็นอีสานก็บ่เป็น สิเป็นไทยก็บ่เป็นพี่น้อง บางคำเพิ่นก็ยังเว้าอีสานบ่เป็นซะเลย เพิ่นก็ยังเว้าไทยอยู่ หรือปนภาษากลางจ้ะ แต่ก็ยังอยากเว้าภาษาอีสานนำเมียแบบนี้นะพี่น้อง มันก็เลยพอกะเทิน แล้วก็หาอยู่หากินในคลิปพี่น้องก็สิเห็นว่า
เป็นมั่งบ่เป็นมั่ง
เป็นมั่งบ่เป็นมั่ง แต่คู่มื้อนี่คล่องแล้วจ้ะ เพราะว่าเนาะ 10 กว่าปีแล้วอยู่กันมาก็หาอยู่หากินตลอดจ้ะ อาจจะบ่เป๊ะคือจั่งบ่ได้
จ๋าเท่เนาะ
เนาะ แบบว่าบ่าวเคนก็บ่ได้เป็นคนหาอยู่หากินมาแต่เกิดนะพี่น้อง คนภาคกลางเนาะ แล้วบ้านบ่าวเคนก็อยู่ในเมืองอีกเนาะ ส่วนมากก็ตลาดแม่แนะ
จ้ะ
ไปตลาดสุวพันธ์อ่างทองแม่แนะ มันก็ต่างจากวิถีอีสานบ้านเฮาเนาะ คนอีสานจั่งใดก็อาจจะบ่เคยหา แต่เฮาอาจจะเคยเห็นวิถีชีวิตหั้นนะ แต่บ่าวเคนเฮาบ่เคยจุดนั้น ก็มาเรียนรู้กับสาวติ๊ก สาวติ๊กก็แนะนำว่าบ่าวเคนต้องทำอย่างนั้น ต้องหาแบบนี้ ก็เรียนรู้กันไปแบบนี้จ้ะ
แต่อ่อนๆ นี่เนาะ
จ้า มันก็เลยเป็นที่มาคำว่าพอกะเทิน ทั้งคำเว้าและการกระทำพี่น้อง ดิ ตัดหน่อไม้ยังตัดแก่ๆ สาวติ๊กเมื่อยแต่บอกแล้วว่าอ่อนยังไงแก่ยังไง แต่คนมันพอกะเทินเนาะพี่น้องเนาะ มันก็กะเทินอยู่พอหั่นแหละ นี่
อ่อนแบบนี้
เป็นหยังแก่ๆ ไว้แล้ว เดี๋ยวสาวติ๊กไปซ่อมเอา ทุกสิ่งทุกอย่างก็เรียนรู้กันไปจ้ะพี่น้อง บ่มีไผเป็นมาแต่เกิด พี่น้องก็เคยบอกอยู่ อ๋อแล้ว พอแล้ว พอแล้ว พอแล้ว
ได้แล้วเนาะ
ได้เบิดแล้วจ้ะ หันดี <laughs> ก็ประมาณนี้แหละพี่น้อง <laughs> แต่ก็โชคดีที่บ่าวเคนเป็นคนที่ฟังสาวติ๊กจ้ะ สาวติ๊กบอกว่าต้องทำแบบนี้ ต้องทำแบบนี้ บ่าวเคนก็เอ็ดนำแล้วก็เรียนรู้อะจ้ะ นี่
มาทีนี้เฮาสิไปเก็บใบยะนาง
แม่น แกงหน่อไม้บ่ใส่ยะนาง มันบ่เป็นแกงหน่อไม้เด้เนาะ
เนาะ
ไป เดี๋ยวใบยะนางเฮาสิอยู่ข้างบนพี่น้อง บ่อนจอดรถพู้น
สะพาน
แม่นจ้ะ ไป
เก็บดีๆ เด้ มีใบอะไรอยู่เนี่ย ใบ
เบิ่งดีๆ เลย อย่าเอาใบอื่นเด้ เอาแต่ใบยะนางเด้ กินแล้วแล้ว อ้าว ไปเถอะวะ ที่เป็นเมาๆ แบบนี้ จะพากันฟ้อนเนี่ยค่ะ
ใบเพิ่นแตกต่างกันอยู่เนาะ
จ้า นี่ดิ นั่นแหละ นั่นแหละ ดึงมาพี่ ดึงออกมาพี่ ต้องเบิ่งเอาจ้ะ ดูเลย
ปล่อยเครือเพิ่นไว้ให้แตกอีก
มีบ่ทางค่ะ นี่ไง
หลายๆ
นี่ไง แม่นๆ
ข้น
ต้องเลือกเอา หาดูเครือใหญ่มันอยู่ไส นั่นแหละ
นี่ไง
ข้าวเบื่อข้นๆน้ำใบยะนางข้นๆมันจังแซ่บนี่ไงนี่ไง เลือกเอานี่ ใบยะนางด้วยจ้ะลักษณะสรรพคุณเยอะแยะมากมาย
ขาพันปี
ดีกับสุขภาพผู้หญิงจ้ะพี่น้องถ้าผู้ใดขั้นกินสดได้ ติดต่อกันภายใน1 อาทิตย์แล้วก็หยุดโอ้ดีมากเลยเรื่องภายในจ้ะผิวพรรณแบบนี้ของผู้หญิง ขั้นกินแบบแช่ให้เย็นๆเลยกินได้เลยจ้ะ ถ้ากินสดๆได้หันดีมาก แต่ว่าเอาไปแกงก็ดีคือกันจ้ะสรรพคุณดีคือกันอ่ะเดี๋ยวขอตัวเก็บใบยะนางก่อนเนาะจ้ะเดี๋ยวเรากลับบ้านไปแกงกันจ้า
อ่อนคักขนาดเลย กลับมาถึงบ้านแล้ว
พี่น้องชมสาวติ๊กขนาดเลยเรื่องจักหน่อไม้
<laughs>
ให้เป็นที่หนึ่งเลยนะ
กินเงียบบ่เป็นเนาะ ใช้การฝึกฝน มีดก็ต้องคมนำเด้อพี่น้อง แล้วก็ต้องระมัดระวังนำ ถ้ามีดบ่คมเพิ่นสิฝานบ่ได้แบบนี้เนาะ
แต่ถ้าคมแบบนี้ค่ะมันก็มีผลต่อ ถ้าจักบ่เป็นมันอันตรายเด้
ได้มันถึกมือใช่มันอันตรายใช่ครับ
มันถึกมือเด้ มันต้องชำนาญนำจ้ะทั้งคมมีดนี่ต้องคมแล้วก็ชำนาญ เห็นบอกน้องมันออกมาใน เท่ากันเป๊ะ
ชิ้นมันก็สิพอดี
สติ๊กกระม้วนได้เวลาจักหน่อไม้นี่
<laughs> มันมือเนาะ มีดมันสะเทือนในมือตึ๊ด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  <laughs> ต้องใช้ความชำนาญ
เราต้องมีความชำนาญด้วย
ถ้าไม่ชำนาญแนะนำพี่น้องใช้เขียง ค่อยๆฝานเอา
<laughs> เอาที่ถนัดเด้อพี่น้องอย่าเลียนแบบสติ๊กเด้อ
แม่นเดี๋ยวจะกินแกงหน่อไม้บ่แซ่บ
แต่กระแซบ
<laughs> มีดบาด
<laughs> ปากเพิ่มเลือด
<laughs> ติ๊ก จักหน่อไม้ แล้วก็ต้องเอาไปต้มเนาะแต่หน่อไม้ชนิดนี้ต้มบ่นานครับ
จ้า ไข่ตรงมันหวาน
ไผ่ตรง ต้มแป๊บเดียว เดี๋ยวต้มแล้ว มาดูขั้นตอนการแกง มันนี้สาวติ๊กว่าสิแกงใส่เห็ดปวกนำ
จ้าเดี๋ยวสติ๊กเอาเห็ดปวกที่แช่ตู้เย็นไว้มาล้างจ้ะบัดนี้ จักหน่อไม้ให้แล้วก่อนพี่น้องเหลืออีกชิ้นนึง ต้มจืดเรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้อง หน่อไม้ มันจืดง่ายจ้ะ ไผ่อันนี้ ไผ่ตรงเนาะ ต่อไปเราก็จะมากรอง ใบยะนาง สาวติ๊กตำเอาจ้ะรอบนี้ ตำแต่ใบยะนางอย่างเดียวเด้อจ้ะ ส่วนพริกกับข้าวเบือยังบ่ได้ตำ กรองเอากากมันออก เราก็จะได้น้ำใบยะนางข้นๆ ชึบ โอเค
เขียวยวนๆ
ต่อไปเดี๋ยวสาวติ๊กจะไปตำพริกกับข้าวเบือจ้าบัดนี้ มาพี่น้อง ตำพริกกับข้าวเบือจ้ะ ครกที่เราตักใบยะนางออกด้วยจ้ะ เศษนิดหน่อยอย่ามัน เดี๋ยวค่อยล้างทีเดียว ใส่พริกลงไป ตามด้วยข้าวเบือ ข้าวเบือสาวติ๊กชอบใส่เยอะๆ น้ำจะได้เหนียวๆ ข้นๆ จ้ะ ตำบัดนี้ ตำให้แหลก พริกข้าวเบือแหลกแล้ว ลงไปในหม้อเลยจ้า คนให้ละลายไปนี่ เดี๋ยวจับตัวเป็นก้อน ก่อนใส่ข้าวเบืออันดับแรก อย่าให้น้ำร้อนเด้อจ้ะ แต่ถ้าเราใส่ตอนน้ำร้อนเราต้องทำให้ข้าวเบือละลายก่อนจ้ะ มันจะเป็นก้อน วันนี้เราจะมาแกงใส่เห็ด เห็ดปวก นี่จ้ะ ปวก ที่ล้างเรียบร้อยแล้วจ้ะ แช่ไว้หลายมื้อมันก็สิดอกอยากแตกๆ จักหน่อย มาเอาลงหม้อกันเลย เต็มหม้อ ตามด้วยฟักทองกับลูกโดดใส่ลงไปเลย โอ้ย เต็มหม้อพี่น้อง รอให้น้ำเดือดจ้ะบัดนี้ แล้วเราค่อยมาใส่ปลาร้ากันจ้า หม้อเดือดแล้ว เราก็จะมากรอง ตรอง เอาก้างปลาแดกออก หรือใส่ปลาแดกปลาร้าเลยจ้ะ ใส่ปลาแดกตัว น่ารักกว่าพี่น้องนะ กองปลาแดก ถ้าโอกาสหน้าสาวติ๊กสิซื้อมาหลายๆ ฝากพี่น้องนำ แต่ต้องได้กลับบ้านก่อน กลับนครพนมถึงจะได้ซื้ออันละ 10 บาท อ่ะ เดี๋ยวให้สาวติ๊กกรองปลาแดกแล้วก่อนนะจ้า กรองปลาแดกเรียบร้อยเลย แกงหน่อไม้ของเราก็สุกเรียบร้อยแล้วจ้า ขั้นตอนสุดท้ายสาวติ๊กจะแกงใส่หอมแย้เด้อจ้า หอมแย้หรือผักกะแยะ แกงใส่เห็ดปวกพี่น้องเอ้ย ความหวาน หน่อไม้ก็สด ความหวานของเห็ดปวก ของฟักทอง น่ากินมากเลย หอมผักหอมแย่บัดนี้ หอมบ่บ่าวเคน หอมจ้า ไป เสิร์ฟพี่น้องจ้าบัดนี้
เสร็จเรียบร้อยแล้ว แกงหน่อไม้ใส่เห็ด ตั้งวงกินนำกันพี่น้อง
แซ่บขนาดพี่น้องจ้า
ผักเมี่ยง ใบชะพลู
ใบชะพลู
ผักอีเลิศ
มันของคู่กันจ้า แม่นแท้ผักกระน่องมา ผักพายบ้านเฮาเนาะ หรือผักแว่นแบบนั้น
มันจึงแซ่บ กระติกชิมสักคำก่อน ก่อนที่สิลาพี่น้อง เพราะว่าทั้งพาไปหาพามาแกง ยอด เมนูก่อนหน้านี้ก็จะเป็นเมนูทะเลที่เราหามา
ย่อยแล้ว
<laughs> เมนูเย็น นี่พี่น้อง เอาครับ คลิปนี้ก็ขอฝากเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยครับ เราพบพ้อกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า